สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเบลจะมาทำอะไรคะ
มาเปลี่ยนเสื้อค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวน้องเบลจะเปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะว่าน้องเบลวันนี้จะไปทำเล็บกัน
โอเค
เปลี่ยนเลย เย้เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวน้องเบลจะทำเล็บค่ะ
น้องเบลวันนี้จะมาทำเล็บไหนแม่ขอดูหน่อยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชุดทำเล็บที่มีขายในเซเว่นนะคะเป็นขนมลูกอมแล้วก็แถมของเล่นนะคะมีที่ Only 7 เท่านั้นนะคะนี่จะเป็นแบบนี้
ที่เซเว่นใหญ่
จะเป็นของ OK
ไม่ใช่เซเว่นใหญ่เซเว่นใหญ่
Unicorn OK Unicorn Dream Nail นะคะ Candy Strawberry Flower อันนี้จะมีรอยที่น้องเบลเขาดึงไปแล้วนะคะอันนี้แม่ ติดไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วเพื่อที่จะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะนี่มีเล็บสีชมพูเข้มสีชมพูอ่อนแล้วก็สีเขียวเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยน้องเบลแกะเลยค่ะ
เบลแกะไม่ได้อ่ะ
นี่เบลดึงอันนี้ออกมาค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ อย่างนั้นแหละดึงออกมาเลย ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เดี๋ยวแม่แกะให้
แม่วางเลย ตื่นเต้นแบบตื่นเนี้ยตื่น
มันแน่นจังเลย
แล้วก็เต้นเต้นเต้นปัง
มันดึงไม่ออกอ่ะ มันดึงไม่ออก
จะมาดึงให้ไหม
ไม่เป็นไรเลยฉีกอย่างนี้นี่นะคะก็จะมีขนมแบบนี้เป็นขนมลูกอมเดี๋ยวดูก่อนมันติดอยู่อ่ะ อ๋อมันติดกาวแม่นี่แหละ แน่ๆเลย โอเค อ่านไอ้แม่ขอดูก่อนค่ะ
มีแต่เล็บเหรอ
นี่ ขอดูใกล้ๆนิดนึงค่ะน้องเบลแป๊บนึงนะคะอันนี้มันหลุดข้างใน นี่นะคะ
อยากให้น้องขอจับ
นี่นะคะแล้วก็
ทำไม
แกะออกนะ เดี๋ยวแม่จะติดให้น้องนะคะ
ให้น้องติดเอง
น้องนั่งลงน้องนั่งลง
มันมีกาวอยู่แล้วเหรอ
อันนี้เล็กสุดนะคะ เล็กสุดใส่ตรงนี้ แล้วก็ สลับไหม สลับแบบนี้เนาะ
ไม่อยากเอาสีเขียว
สีเขียวแล้วคะ แป๊บนึงนะ แล้วมันติดกันมันจะเป็นกาวเลยนะคะ เป็นกาวแปะได้เลยโดยที่ไม่ต้อง เอา ไม่ต้องดึงออกเลยนะมันมีแบบเหมือนเขาใส่กาวมาไว้ให้แล้ว แล้วก็ชมพูเนาะ
น้องเบลอยากเอา
รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปสำหรับน้องเบลนะคะน้องเบลจะได้เฉพาะอันเล็กๆแหละอันที่เป็นไซส์เล็กๆอ่ะ น้องเบลเอานี้ก็ได้
น้องเบลอยากเอา
อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะลูก
ไม่อยากติด
อันไหน อันสีเขียวใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ขยับอันนี้
สองอันเลยนะ
ได้ได้
แม่ขอที่ปิดขนมหน่อย
โอ้ยเหนียว แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวใส่นิ้วโป้งนะคะ นี่เดี๋ยวโชว์หน่อย นี่นะคะ ดู
ต่อไปข้างนี้
นี่นะคะเล็บน้องเบลก็คือเล็บน้องเบลเนี่ยจะเล็กเกินไปนะคะก็จะได้เฉพาะนิ้วนางกับนิ้วก้อยไหนน้องวางอย่างนี้ สวยงามมากเลยเห็นไหม โอ้โห เล็บลายยูนิคอร์น
ต่อไปข้างนี้บ้าง
ข้างนั้นน่ะมันจะทำไม่ได้แหละน้องเบล เพราะว่า มันมีแต่อันใหญ่ๆแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะมันมีแต่อันใหญ่ๆแล้ว หมดแล้วนิ้วก้อยไม่ได้ได้แค่3นิ้ว
สองนิ้ว
อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เพิ่งงง เนี่ยอันพวกนี้จะไม่ได้แหละเพราะว่าเล็บน้องอ่ะ
ข้างนี้
เล็บน้องอ่ะใหญ่เอาข้างนี้ โอเคสวยงามมาก
แล้วก็ข้างนี้ด้วย
อันนี้มันไม่มีที่ติดอ่ะเพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกินนะคะ เว้นไว้อันนึงได้ไหมลูก
อันนี้ด้วย
อ่ะอันนี้ให้พี่พอดเอาไปเล่น
ข้างนี้
อันนี้มันจะใหญ่ไงลูก เนี่ยใหญ่มากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวแม่ขอตัดก่อนได้ไหม เอาใส่ให้แม่ดีกว่ามั้งไม่ต้องตัดหรอก อ่ะเอาแปะเลยก็ได้ แปะเล่น ไหนโชว์อย่างนี้ หันอย่างนี้ หันอย่างนี้ สวยงามมากเลยพี่ว้าวสวยงามมากเลย แต่ง น้องเบลแต่งเล็บเสร็จแล้วพร้อมที่จะไป งานเลี้ยงแล้วค่ะ สำหรับวันนี้
แต่วันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องเบลด้วยนะบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบายไปแล้ว เอ๊ะ ชิดึง